Shake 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 พวกเรามา shake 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 อย
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูเป็นตัวแทนอย.น้อยโรงเรียนบ้านสุขเดือนห้านะคะ วันนี้หนูมาทดสอบสารปนเปื้อนในอาหารนะคะ วันนี้มาทดสอบเรื่อง สารกันรานะคะ ก็คือสารกันรานี่นะคะก็มาพบพบพบส่วนมากในของหมักของดองนะคะ ก็เช่นหัวผักกาดแล้วก็ มะมะ มะม่วงดองอะไรอย่างงี้ค่ะ วันนี้ก็เอามาแค่อย่างเดียวนะคะ ก็คือ หัวผักกาดดองนะคะ วิธี อุปกรณ์นะคะก็คือหนึ่ง สารกันราชนิดที่หนึ่งและก็สองสารชนิดกันรา อย่างที่สอง หลอดหยดน้ำสองสองหลอดนะคะ แล้วก็ ถ้วยตวงสองถ้วยนะคะ แล้วก็ ของที่หมักถ้วย แล้วก็ช้อนแล้วก็น้ำนะคะ ก็วิธีแรกนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ หยิบ ที่ของหมักนะคะมาใส่ถ้วย เอาน้ำใส่ค่ะ ต่อไปก็ คนน้ำแล้วก็ผักดองนะคะให้เข้ากันก่อน
มาพวกเรามาเป็นหูเป็นตา
เข้ากันแล้วนะคะ หยิบบีกเกอร์อันที่หนึ่งและอันที่สองนะคะ
มาพวกเรามาเรียนรู้วิธีป้องกันสารเคมี
นี่นะคะบีกเกอร์อันที่หนึ่ง จะใส่น้ำ ผักกาดดองผสมกับน้ำเปล่าๆลงไปนี้ถึงเลขห้าค่ะ
เอาวิธีที่ดีทำยังไง มารวมกันให้ความรู้ผู้บริโภคทั้งหลาย
บีกเกอร์อันที่สอง
ปลอดภัยใส่ใจกันทุกวัน
เกอร์ถ้วยตวง
นี่คือหน้าที่ของเราเพื่อสุขภาพของเราที่โรงเรียนและชุมชนใกล้ๆขอความร่วมมือผู้ค้าเห็นใจพวกเราเถิดนะ
หยดสารกันราอันที่หนึ่งลงไปใน
จำหน่ายอาหารปลอดภัย
ถ้วยตวง
จะ
อันที่สองค่ะ
ต้องระแวงไว้ก่อน
สิบหยดค่ะ
จะกินจะใช้ต้องดูละเอียดทุกขั้นตอนเพื่อชีวิตที่ดีโรคไม่มีปลอดภัยไปกับพวกเรา จะ
หยดสารกันราอันที่สองนะคะ ลงไปเต็มหลอดค่ะ หยดลงใน
เพื่อชีวิต
ถ้วยตวงอันที่หนึ่งก่อนนะคะ
ที่ดีโรคไม่มีปลอดภัยไปกับพวกเรา
อันที่สอง
เช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค
นี่นะคะ เราจะเห็นความแตกต่างในสองบีกเกอร์นี้นะคะ ก็คือถ้า หัวประกาศนี่นะคะ
มาพวกเรามาเป็นหูเป็นตาไปด้วยกันเป็นอย.น้อยตรวจตราของกินของใช้ประจำวันอย.
ถ้ามีสารกันรานะคะ มันก็จะ เป็นสีเดียวกันนะคะถ้าไม่มีมันก็จะ
น้อยเช็คเช็คเช็คจะถูกจะแพงก็ต้องระแวงไว้ก่อน
ต่างกันนะคะแต่ว่าหัวประกาศอันนี้มันไม่มีสารกันราค่ะ
จะกินจะใช้ต้องดูละเอียดทุกขั้นตอนเพื่อชีวิต
ในวันนี้ก็ มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ดีโรคไม่มีปลอดภัยไปกับพวกเรา เช็คเช็คเช็ค